สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมเดิมเราจะมาแคสเกมนี้ตลอดนะ อันนี้เราก็จะมาเจอกับบ้านคนอื่น อันนี้ก็มาสุ่มบ้านบอกแล้วว่าใครเล่นแล้วให้เอาชื่อมา เอาชื่อของที่เธอเล่นน่ะ ของน้องๆเล่นน่ะ เดี๋ยวจะเอ็นไป แล้วสุ่มไปบ้านนะ มาแต่ละคนนะคะ นี่เขาชื่ออาราลิฟ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปอ่านมา อ้าว อ้าว กดไม่ได้ กดไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ไง อาราลิฟ อยากอาบน้ำ อยากเอาน้ำให้ เป็นไงล่ะ เทสมาใช่ไหมล่ะ โอ้ สวยสวย เดี๋ยวจะอยู่บนเตียงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ยืนอยู่บนเตียงแล้ว อ้าว อะไร อยากนอนเหรอ นอนสิ โอ้ ฉันสวย ฉันมาเลย ฉันจะต้องแต่งหน้าแต่งตา ไม่งั้นฉันไม่สวย เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจ เออ กินกาแฟด้วย เออ เบื่อชะมัดเลย อาบน้ำดีกว่า เจ้าหมานี่มันนอนนี่ไง อ้าว นี่เธอ ฉันจะนอนอ่ะ ฉันอยากอาบน้ำแล้วว่าตอนนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ย แต่งหน้าใหม่ดีกว่า จะได้สวยงามอลังเลิศแท้เลย โอ้ย อย่าไปยุ่ง ก็นะ ออกมาจากบ้านค่ะ นี่นะคะ ตอนที่เรากดสุ่มเข้าไปแล้วก็กดตรงสีรุ้งนี่นะคะ เป็นหลุมสีรุ้ง อันนี้เราจะไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงเพชรนี่ วันนี้ดิสนีย์ก็ไปแล้ว วันนี้ไปสนามLINEดีกว่า ช้าจังเลย ช้าช้าช้าจังเลย โอ้ my god เออ แหลกเลย คนเยอะมากๆ เล่นด้วยสิ เล่นด้วย ข้าเล่นบอลด้วย เตะไป เตะไป ว่า ข้าเกี่ยวด้วยนะ อ่ะ บอลหายไปเลยครับ อ้าวทำไมคุณมายืนบังฉันน่ะ คุณ เฮ้ย โดนแย่งตลอดเลย โอ้ไม่เล่นแล้วไปดูของเล่นดีกว่า แต่เอาใส่แว่นแล้วค่ะจะนั่นมั่งให้กันดูดิ โอ้ ไม่เห็นเลย ทำความรู้จักกับเขาจะได้เงินด้วย ลืมไปว่าตัวฉันมีสติเอ้ย น่ารัก เฮ้ยเยี่ยมไม่มีใครสนใจกูเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะกลับกันละ กลับไม่ได้ ยังไม่กลับเลยดีกว่า วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมนะ ต้องกดจริงๆนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย